สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจาก Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง หรือไม่ก็ออมมี่ทีวีนะ มีอยู่2ช่อง ตอนวันนี้นะคะ พี่ออมก็จะพาไปดูหนังเรื่อง Monster Truck นะ ตอนนี้พี่ออมไม่ได้ขับรถนะคะรถขับให้พี่ออมอยู่ พี่ออมจะไปดูเรื่องนี้ แต่ว่าโรงหนังเนี่ยมันเป็นโรงหนังแบบ drive in เพราะฉะนั้น เราก็แบบเอารถไปจอดได้เลยนะ แล้วเราก็คอยดูว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ยังไม่มืดเลยนะ ตอนนี้5โมงครึ่งละ หนังที่พี่ออมจะดูนะคะ เป็นรอบ6โมงครึ่งก็พี่ออมก็มีแพ็คของไว้เต็มเลย นี่นะคะ มีซีโร่นะคะ ขาดไม่ได้ <laughs> ว่าแล้วก็เปิดซะหน่อย ก็เตรียมดูนะคะ หนังเรื่องนี้รู้สึกว่าจะเข้าเมืองไทยวันที่ 2 มันแทบจะออกหมดทุกโรงแล้วอะแต่ว่า มันยังมีอยู่เพราะว่า Drive-In ส่วนใหญ่มันจะเก็บหนังที่ฉายมาแล้วค่อนข้างนานนะคะ ที่พี่ออมจะไปดูเนี่ยมันจะเป็นหนังควบนะ ก็มีเรื่อง Monster Truck ควบกับ Triple X ก็อาจจะดูทั้งสองเรื่องนะคะ ดูก่อนถ้าแบตไม่หมดนะคะ เพราะว่ารถแบตก็ ตอนนี้ประมาณครึ่งครึ่งนะ คือปกติคือมันใช้ไฟฟ้าก็จริงแต่ว่าเราจอดอยู่เฉยๆใช่ไหมมันก็ต้องเปิดฮีเตอร์ เพราะฉะนั้นมันก็ อาจจะหมดไวนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ดูกี่เรื่องให้ดูแบตก่อน มีแผนที่ด้วย เดี๋ยวไปถึงเริ่มจะถ่ายมา เก็บบรรยากาศให้ดู นี่โรงหนังนะคะ เห็นไหมมีป้ายด้วย มองไม่เห็นตัวอักษรเลย โอเค ข้างหน้าเราเป็นตั๋วนะคะ เราก็ต้องมาจ่ายเงินค่า ตั๋วก่อน หนังนะ ก็เขาพอไปถึงเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้ดูคลื่นไหนนะคะ แล้วก็ปรับวิทยุ ให้เป็นคลื่นนั้นนะ โอเค พี่เอามาถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ เลโก้นะ ฝั่งนู้นมีอะไรเนี่ย สมงสเมิร์ฟนะ เรียบร้อยนะคะ พี่อมจะเดินมาซื้อของนะ ก็ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาก็จะฉายหนังนะคะ เห็นไหมมีตั้ง3-4จอ ฉายไปด้านหลังนะคะ อันนี้บรรยากาศก็เหมือนบ้านเราทั่วไปเนาะ บรรยากาศนะคะ ก็มีหลายๆจอนะ มีอันนู้นนะคะ อันนี้เรื่องซิงนะ และอันนี้ก็ มันมืดนะ แต่ว่าเป็นเรื่องสปลิตพี่อมจำได้เพราะดูแล้ว อันนี้ก็หนังที่พี่อมดู Monster Truck โอเคค่ะ ดูหนังจบเรียบร้อยแล้วนะคะ กับMonster Truck นะ ก็เป็นหนัง เหมือนหนังของช่องพวก ดิสนีย์อะไรแบบเนี้ย ก็พอดูได้นะ อันนี้พี่อมก็พามาเก็บบรรยากาศกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เอาเสียงก่อน คลิปนี้ยังไงพี่ออมไปก่อน ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ บาย